อ่าครับผมตื่นเช้ามา เมื่อวานนี้ทำได้สองต้นนะครับสองต้นผมรื้อแบบออกแล้วเรียบร้อยเอ้ยรื้อค้ำยัน นะครับออกแล้วเรียบร้อยตอนนี้ปูนก็ แห้งดีแล้วล่ะนะครับแห้งดีละแข็งแรงดีนะครับแข็งแรงมากนะครับ โอเคเลยนะครับแล้วก็ ผมก็มาตั้งสองต้นนี้นะครับสองต้นนี้ต่อเลยนะครับ อ่าเทปูนเรียบร้อยค้ำยันไว้นะครับสองต้นนะครับ แล้วก็ตัว ความสูงนะครับของเสาครับนี่นะครับ มองไม่ค่อยชัดนะ ความสูงของเสานะครับสองต้นนี้เห็นไหมฮะสองต้นนะครับจากต้นนี้มาต้นเนี้ย ผมให้ลาดเอียงที่ห้าองศานะครับห้าองศา มันก็จะต่างระดับกันประมาณยี่สิบสองเซนนะครับแต่มันจะมีสูตรคำนวณอยู่ใน อ่า YouTube นะครับลองหาดูนะครับว่า ความกว้างของเสาขนาดนี้นะครับเราจะต้อง อ่าเอาตัวเลขไหนมาคูณนะครับเราจะออกมาเป็นความ ระดับของหลังคานะครับนะอันนี้ก็ตั้งเรียบร้อยนะครับสี่ต้น ครับต่อไปก็คงจะขึ้นเป็นคานนะครับ โอเค สวัสดีครับผมวันนี้ก็เป็น เช้าอีกวันหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็ เสร็จไปที่การ ขึ้นคานนะครับ หลังคาสรุปก็ใช้เป็น ผ้าใบนะครับง่ายๆเนาะ ก็จะเป็นไม้ลวกนะครับไม้ลวกไม้ลวกนะครับก็ ถัก ถักถักถักแล้วก็ใช้ลวดในการมัดนะครับ เดี๋ยวนี้จะเอาผ้าใบขึ้นนะครับผ้าใบขึ้นดู อ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็มุงผ้าใบเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อย นะฮะก็ใช้เป็น <laughs> เชือกนะครับขึง แบบนี้เลยด้านหลังนะครับบางจุดก็ใช้เป็น cable tie นะครับฝั่งนี้ เป็นฝั่งที่ผูกที่หลังนะครับก็ใช้เป็นเชือกนะครับ เป็นเชือกขึงแบบนี้ จุดด้านหน้าตรงนี้ก็ใช้เป็น cable tie นะครับ ผูกไว้นะครับตรงที่มันมีรูตาไก่พอดีนะครับฝนมาก็น่าจะกันได้แหละแต่มันอาจจะหย่อนหย่อนหน่อย พวกปลายพวกนี้เดี๋ยวผมจะเก็บงานตัดทิ้งให้หมดนะครับ อาจจะทำกันศาสตร์เพิ่มนะฮะอ่า ก็หนึ่งไอเดียนะครับหนึ่งไอเดียสำหรับใครที่ กำลังอยากจะทำแบบงบประหยัดนะผมผมบอกได้เลยว่างบประหยัดมากนะครับนะครับกันแดดได้ชัวร์นะครับ กันฝนก็ได้ชัวร์แหละนะครับเดี๋ยวฝนตกแล้วเดี๋ยว ดูกันอีกทีแต่คิดว่าน่าจะได้เพราะผมเคยใช้อยู่ครับผ้าใบแบบนี้ ดินก็จะไม่เปียกละทีนี้ก็จะทำงานได้สบายละ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียแล้วกันนะครับเผื่อมีประโยชน์กับคนที่กำลังจะทำนะครับ อันนี้ก็ทำคนเดียวชิวๆสบายๆนะครับไม่ได้รีบร้อนอะไร นะครับ ยังไงก็ผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมบอกตามตรงว่าผมก็ไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับนะครับ โอเคยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ